สวัสดีครับผมนะฮะคลิปนี้เดี๋ยวจะมาลองช่อง phono นะครับเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะฮะอันนี้ลองเทปอยู่เนาะ เทปใช้งานได้ปกตินะฮะเสียงดีมาก balance ซ้ายขวาปรับได้หมดนะฮะ นี่นะ เดี๋ยวผม stop เปลี่ยนเพลงได้นะฮะเปลี่ยนตลับนะฮะเปลี่ยน track ได้นะครับ เปลี่ยนหน้านะครับ เดี๋ยวลองช่อง phono นะฮะ phono เดี๋ยวขออนุญาตลองเป็นนี่นะฮะปิดช่อง phono ได้เลยนะฮะ หัวเข็มลงครับ นี่นะฮะ เขาเล่นแผ่นเสียงใช้ของ Sony นะครับผม PS-LX 65P นะครับ เนี่ยเสียงดีมากฮะ ลำโพงที่ใช้ลองเป็น ProAc นะครับแท็บเล็ต50นะฮะคนนี้ ขออนุญาตฝากร้านนะครับใน Facebook นะช่องทางติดต่อครับร้านเปิด9 โมงครึ่งปิด5 โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับนี่นะ ใช้งานได้หมดนะฮะถ้าจะเล่นจากซีดีก็ AUX นะฮะ AUX จากตัว Pioneer ตัวนู้นนะฮะ หรือ FM ก็ได้ นี่ phono ครับ นี่เทปนะฮะเล่นอยู่นะ ใช้งานได้หมดนะฮะ ดีมากFM tuning ไฟสเตอร์ติดนะนี่นะ นี่นะเนื่องจากห้องนี้ไม่ค่อยมีคลื่นก็รับได้นะพอรับได้
ในช่วงเดือนที่แล้ว เรียกว่าเป็นการพลิก
นี่นะไฟ EQ ขึ้นครบนะ
ความคาดหวัง ข้ามความหมายที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
นี่เทป อันนี้เทปนะ เทป phono ครับนี่ เรื่องปรับ selector ได้เลย อันนี้ AUX อันนี้ AUX จาก CD ตัวโน้นนะฮะ perfect มากครับนี่ phono คือเสียงดีมากๆนะฮะ โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากครับผมขอบคุณมากครับ